สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคมสังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือน ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งกรมบัญชีกลางได้โอนเงินให้กับผู้สูงอายุ ได้โอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ค่ะเงินเข้าบัญชีในวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดู กรณีที่บัญชีถูกปิดนะคะบัญชีถูกปิดค่ะก็ขออนุญาตเอ่ยถึงกระทู้ถามของกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะเป็นกระทู้เมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาท่านหนึ่งสอบถามค่ะก็เป็นคำถามที่น่าสนใจ ค่ะท่านบอกว่าเงินไม่เข้าค่ะเงินไม่เข้าในรายละเอียดก็คือบัญชีถูกปิด เพราะไม่มีการเคลื่อนไหว บัญชีถูกปิดเพราะไม่มีการเคลื่อนไหว แล้วทำบัญชีใหม่เอาไปยื่นที่อบต.แล้ว ค่ะอยากรู้ว่าเงินจะเข้าวันไหนครับค่ะก็ท่านถามให้คุณแม่ของท่านนะคะ ค่ะกรณีเคสนี้นะคะเคสนี้เคยเกิดขึ้นที่ส่วนราชการที่ผอ.น้อยปฏิบัติราชการอยู่กรณีที่ในเดือนแรกในเดือนแรกที่ผู้สูงอายุจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะผู้สูงอายุค่ะ ที่จะได้รับเบี้ยยังชีพในเดือนแรกหกร้อยบาทเงินไม่เข้าบัญชีค่ะเข้าไปตรวจสอบในระบบ ผลปรากฏว่าบัญชีถูกปิดเพราะว่าไม่มีการเคลื่อนไหว ค่ะบัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวกรมบัญชีกลางโอนเงินไม่ได้โอนเงินไม่สำเร็จนะคะ ค่ะซึ่งต้องมาทำบัญชีใหม่เอาเลขที่บัญชีใหม่แล้วไปแจ้งหน่วยงาน ไปแจ้งมาแจ้งที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เหมือนเคสกรณีที่ท่านที่สอบถามมาว่าบัญชีถูกปิดเพราะไม่มีการเคลื่อนไหวแล้วทำบัญชีใหม่เอาไปยื่นแล้วที่อบต.ค่ะแล้วอยากรู้ว่าเงินจะเข้าบัญชีในช่วงไหน ค่ะก็เหมือนกันกับที่เคสที่ส่วนราชการผอ.น้อยปฏิบัติราชการอยู่ก็คือมายื่นที่หน่วยงานแล้วค่ะเงินก็จะเข้าบัญชีในเดือนถัดไป ค่ะก็เป็นการเข้าในเดือนค่ะเข้าในเดือนมกราคมด้วยเข้าในเดือนกุมภาพันธ์ด้วยค่ะก็รอ ไป เช็คไปอัพสมุดดูนะคะสำหรับท่านที่สอบถามผ่านกระทู้ถามของกรมกิจการผู้สูงอายุนะคะค่ะเพราะว่าบัญชีของท่านถูกปิดท่านไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงแล้วท่านไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพคุณแม่ก็จะได้รับเบี้ยยังชีพในเดือนหน้าก็คือในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด พร้อมกับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเคสเดียวกันกับที่ส่วนราชการผอ.น้อยปฏิบัติราชการอยู่นะคะค่ะก็ คงจะชัดเจนกันนะคะหรือท่านใดที่จะสอบถามเพิ่มเติมในเรื่องของเกี่ยวกับสิทธิสวัสดิการการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุค่ะก็ผ่านคอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะค่ะทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ